สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับช่างโทน ช่างโทนมาอีกแล้ว เสนอหน้ามาอีกแล้วช่างโทน <laughs> พามาดู EP ที่ 2 นะครับ รถนิสสันเออร์แวนที่ติดตั้งแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์มานะครับ แล้วไฟมารั่วลงโครงสร้างรถ ตอนนี้ช่างโทนจัดการแก้ไขแล้ว แต่แก้ไขยังไงไม่บอกนะครับ เป็นเคล็ดลับความลับเฉพาะของ ช่างโทนเองนะครับ จะพาไปดูว่าหายไหม ยังมีไฟรั่วไหม หายเรียบร้อยสบายใจไหม นะ ไปดูกัน นี่ ปึ๊บ เปิดแอร์อยู่นะครับ เปิดแอร์ ระบบไฟทำเสร็จแล้วนะครับ เปิดแอร์เรียบร้อย สวยงามกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ คลาสสิกมากนะครับ น่ารักกระจุ้มกระจิ้มนะครับ อันนี้เป็นชุด control ระบบไฟนะครับ ช่างโทนวางไว้แต่ละคันนี่เป็นงาน custom ซึ่งมันจะไม่มีใครเหมือนกันเลย นะครับ เกือบ 40 คันแล้วที่ทำออกไปยังไม่เหมือนกันสักคันเลย นะครับ ตอนนี้แอร์ทำงานอยู่นะครับ 491 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ไฟรั่วไหม นะครับ วืบออกมา เรามาที่เดิมมาจุดเดิม จุดนี้นะครับ จุดเช็คไฟของผม ตัวเช็คไฟ 2 อย่างเหมือนเดิม NCV Hioki กับ test lamp ของ ยี่ห้ออะไรวะจำไม่ได้ อันดับแรก test ด้วย NCV ก่อนนะครับ เปิดเครื่อง จี้เข้าไป เงียบ เงียบสนิทเงียบสนิทไม่รั่วแล้วนะครับ ไม่รั่วแล้วสบายใจได้เลย เงียบเงียบเลย อันที่สองเช็ค lamp นี่เช็ค lamp ถอดรองเท้าวางเท้าไปบนพื้น แล้วก็ใช้ test lamp จิ้มเข้าไป ที่ตัวโลหะ มีไหมมีไฟไหม ไม่มีแล้วนะครับ หายสนิทนะครับ นี่เริ่มกลายเป็นคนไม่รู้จักกันแล้วนะครับ ไม่สนิทแล้ว เอ้ย หายสนิทแล้ว ไม่มีไฟรั่วแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้อย่างสบายใจ นะครับผม ดันให้ทุกเคสนะ ช่างโทนดันให้ทุกเคส งานไหนใครติดแอร์ไฟรั่วลงรถมา ก็จัดให้หมด เฉพาะลูกค้าช่างโทนเท่านั้น นะครับ ถ้าเพื่อนๆชาว camper ไปติดตั้งแอร์บ้านอินเวอร์เตอร์ แล้วไฟรั่วนะครับ ถ้าอยากให้ช่างโทนแก้ไขให้ คิวไม่ว่าง คือผมจะทำให้เฉพาะท่านที่มาวางระบบไฟนะครับ เพราะว่างานแก้ไฟรั่วเนี่ยมันใช้เวลาแล้วคิวงานผมเยอะ จริงๆไม่ใช่ว่ายิงอะไรหรอกเวลามันไม่พอนะครับ เราก็จะทำแก้ไขให้เคสต่อเคส เคสไหนที่วางระบบไฟกับผม แล้วยังไงผมก็ต้องทำให้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือลูกค้าไปนะครับ ไฟรั่ว มาจากไหนช่างมัน แต่ผ่านมือช่างโทนแล้วต้องไม่รั่วนะ แอร์ก็เย็นนะแอร์เขาติดเย็นดี ระบบไฟผม เสร็จแล้ว แต่ยังไม่ 100% เหลือไปวางแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคารถก่อน นะครับ นี่แอบอยู่ข้างในนี่ลึกๆอยู่ ถือว่า เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับ ชื่อนี้ไม่ทำให้ เพื่อนๆผิดหวังแน่นอนโทนี่บ็อก by ช่างโทน นะครับ มอนิเตอร์สวยหรูงาน custom โอเค จบดีกว่า เดี๋ยวไปทำงานต่อก่อน มีนู่น รถรออยู่อีกแล้ว ทำยังไงก็ไม่ทันสักที โอเคครับ ขอตัวก่อนทำงานต่อก่อน จบครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ สวัสดีครับ